สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องความคิดดี ที่จะพาทุกคนดูแลตัวเองง่ายๆ จากของใกล้ตัว วันนี้เรามีเรื่องราวจากภูมิปัญญาคนโบราณที่น่าสนใจมากครับทำไมคนสมัยก่อนถึงนิยมกินขิง หรือดื่มน้ำขิงตอนเช้า บางคนอาจคิดว่าแค่เพราะมันอุ่นร่างกาย แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังของขิงนั้นลึกกว่านั้นมากครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกว่าทำไมคนโบราณถึงเชื่อในขิง และปัจจุบันวิทยาศาสตร์ยืนยันอย่างไรบ้าง
1. ขิงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต
ขิงมีสารออกฤทธิ์ที่ชื่อว่าจินเจอรัลซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นการขยายหลอดเลือด ในยาจีนเรียกว่ายาอุ่นร่างกาย เพราะช่วยให้เลือดหมุนเวียนดี ลดอาการมือเท้าเย็น โดยเฉพาะในตอนเช้าครับ
และยังมีฤทธิ์ช่วยให้หัวใจทำงานสมดุลขึ้น คนโบราณจึงใช้ขิงแทนเครื่องดื่มคาเฟอีน โดยเฉพาะในฤดูหนาว หรือช่วงที่มีไข้ คนแก่จะดื่มน้ำขิงตอนเช้าแทบทุกวันเลยค่ะ
2. กระตุ้นระบบย่อยอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อีกเหตุผลที่กินขิงตอนเช้าเพราะตอนท้องว่าง ร่างกายยังไม่หลั่งน้ำย่อยเต็มที่ ขิงสามารถกระตุ้นน้ำย่อย ช่วยให้กระเพาะทำงานดีขึ้น ลดอาการคลื่นไส้ในตอนเช้าครับ
บางบ้านจะต้มน้ำขิงผสมมะนาว หรือเคี้ยวขิงสดเล็กน้อยก่อนอาหาร ช่วยแก้อาการเมารถ เมาเรือ หรือแม้แต่ในหญิงตั้งครรภ์ระยะแรกที่มีอาการแพ้ท้องค่ะ
3. ช่วยขับถ่ายตอนเช้า น้ำขิงอุ่นๆ มีฤทธิ์กระตุ้นลำไส้ ช่วยกระตุ้นการบีบตัว ทำให้ขับถ่ายได้สะดวก ใครที่ท้องผูกตอนเช้า คนโบราณจะแนะนำให้ดื่มน้ำขิงทันทีหลังตื่น
และที่สำคัญมันยังมีใยอาหารเล็กน้อยในขิงสด และฤทธิ์ขับลมทำให้ลดอาการแน่นท้อง ท้องอืดได้อีกด้วยค่ะ
4. เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันไข้หวัด ขิงมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิด และยังเสริมภูมิคุ้มกันด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น จินเจอโรน ทำให้คนโบราณนิยมกินขิงเพื่อป้องกันหวัด โดยเฉพาะเด็กๆ กับผู้สูงอายุครับ
ในยาสมุนไพรพื้นบ้าน ขิงถูกใช้ควบคู่กับกระชาย ใบเตย และมะนาว เพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอ ไอ และลดเสมหะ ซึ่งปัจจุบันมีงานวิจัยสนับสนุนมากมายค่ะ
5. ลดความเครียด กระตุ้นสมอง กลิ่นของขิงอุ่นๆ มีฤทธิ์คลายเครียด และยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง เหมาะกับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ใช้สมองหนักในตอนเช้าครับ
ในบางตำราแพทย์แผนไทยระบุว่า ขิงเป็นสมุนไพรบำรุงไฟธาตุซึ่งช่วยให้สมองรู้สึกตื่นตัว กระตุ้นสติปัญญา และเสริมสมาธิค่ะ
6. ลดการอักเสบในข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ขิงมีฤทธิ์ต้านการอักเสบจากธรรมชาติ เทียบเท่ายา NSAIDs บางชนิด เหมาะกับคนที่เป็นข้อเสื่อม ปวดเข่า หรือกล้ามเนื้อล้าเรื้อรัง
ถ้าดื่มน้ำขิงอุ่นๆ เป็นประจำตอนเช้า จะช่วยบรรเทาอาการเรื้อรังเหล่านี้ได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดบ่อยนักค่ะ
แม้ว่าขิงจะดี แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ เช่นคนที่มีแผลในกระเพาะ หรือกรดไหลย้อน อาจต้องเริ่มจากปริมาณน้อย หรือในผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะขิงอาจเสริมฤทธิ์ยาได้ครับ
ขิงไม่ได้แค่เป็นของแกล้มในอาหารไทย แต่เป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าทางยาสูงมาก โดยเฉพาะเมื่อกินในช่วงเช้า ร่างกายจะได้รับประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ
ใครที่อยากเริ่ม ลองต้มน้ำขิงผสมมะนาวเล็กน้อย ดื่มตอนเช้าแทนชาหรือกาแฟก็ได้ครับ ถ้าใช้ขิงสดจะดีที่สุด และไม่ต้องใส่น้ำตาลมากเกินไปนะครับ
แล้วพบกันใหม่กับเคล็ดลับดีๆ เพื่อสุขภาพจากช่องความคิดดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ